สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ เพิ่งกรีดยางเสร็จนะคะสำหรับเช้านี้ มุมนี้เป็นมุมพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ ช่วงนี้อาจจะเห็นสวนเห็นไร่เห็นอะไรต่างๆของแม่แหลมบ่อยนะคะ ผมมีอย่างทาย ก็นำบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ อันนั้นคือพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ แต่ว่ามันสะท้อนแสง ก็เลยเหมือนจะมืดๆนะคะ ตรงนี้เพิ่งกรีดยางเสร็จตะกี้เอง วันนี้มามาช้า มานี่เกือบตีห้าแล้วนะคะ เดินกรีดจนขาลาก เมื่อคืนเมื่อคืนซ้อมลำ ซ้อมลำแล้ว แข้งหาลอยเมิดไหม นี่ค่ะนำบรรยากาศตอนเช้าๆมาให้ดูนะคะ บรรยากาศเลือกสวนไร่นา บรรยากาศธรรมชาติ อันนี้คือสวนกล้วยนะคะนี่ สวนกล้วยข้างๆสวนแม่แหลมค่ะ ข้างๆสวนยาง สวนยางฝั่งนี้ก็จะรกนิดนึง ภูเขาลูกที่เห็นนี่คือภูกระโล้นนะคะ ไม่ใช่ภู ไม่ใช่ภูเหล็กไฟ แต่มีเส้นทางเชื่อมต่อ ไปถึงภูเหล็กไฟ ภูกระโล้นนี่จะเป็นภู คล้ายๆกับอยู่ลูกเดียวกันกับภูเหล็กไฟเหมือนกัน จะลอยต่อนะคะ ตรงช่องตรงช่องนี้ค่ะ ตรงช่องนี้ จะจะไม่ลึก แบบเดินขึ้นเดินลงระหว่างภูกระโล้นกับอ่างกบนี่จะเดินขึ้นลงง่าย เดี๋ยวพาเลาะดูยางนะคะ ดูวิถีชีวิตธรรมชาติไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ ก็ไม่รู้มีอะไรนะคะ มันมีดราม่าเยอะแยะมากมาย แม่แหลมก็ไม่รู้จะ ว่ายังไงเหมือนกันนะคะ ก็เราแยกนะคะ แยกแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องส่วนรวมเรื่องคดีนะคะ คือตัวแม่แหลมเองนี่เกี่ยวข้องกับทุก ทุกเรื่องราวในกกอกก็ว่าได้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องส่วนรวม เรามีจิตใจค่อนข้างรักหมู่บ้านนะคะ เป็นห่วง อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับหมู่บ้านของเรา ซึ่งหลายๆคนเขาก็มองไม่ค่อยเห็นหรอกค่ะเนาะ แต่มันเป็นความรู้สึกของเราแบบนี้จริงๆ เป็นห่วงคนในหมู่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใคร แต่ก็คงไม่กล้าห่วงคนที่เขาด่าเราหรอกเนาะ ใครที่ด่าเรานั้นก็ คงไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปห่วง คนที่เขาไม่รู้ก็มีนะคะ คนที่รู้เยอะเกินไปก็มี มันเป็นธรรมดาของคนนะคะ ทุกชนชั้นทุกหมู่บ้านจะมีหลายหลายอย่างหลายประเภทสำหรับคน บางคนก็ ทำตัวประหนึ่งว่ารู้ดีทุกอย่าง แต่จริงๆแล้วก็รู้นะคะ แต่รู้ไม่จริง เพิ่งกรีดเสร็จ เพิ่งกรีดเสร็จนะคะนี่ ต้นนี้จะ ครั้งก่อนนะคะ ไม่เข้าถ้วย ไม่เข้าถ้วยก็โน่นนะคะ หยาดยืมหยดย้อยลงไปโน่น ไหลเป็นทางไปโน่นนะคะนี่ ค้ำไว้ก่อน นี่นะคะ พามาดูน้ำยางหยดนี่แหละค่ะ เป็นความดีใจของเราถ้าหยดเยอะแล้วก็ดีใจ หยดน้อยแล้วก็เอ้ยทำไมหยดน้อยจัง เป็นวิถีชีวิตอีกอย่างหนึ่งของของแม่แหลมนะคะ วนเวียนอยู่แบบนี้แหละค่ะชีวิตเนาะ อย่าเบื่อกันเด้อ อยู่ด้วยกันก่อน อยู่ด้วยกันก่อน นี่ ต้นนี้กรีดก่อน กรีดก่อนก็จะเริ่มจะเริ่มออกเยอะแล้ว และเป็นต้นใหญ่ด้วยนะคะนี่ พามาเบิ่งกรีดยางนี่แหละค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะขึ้นขึ้นถ้ำนะคะ เดี๋ยวต้องรีบกลับไปทำกับข้าวลงวัด ฝั่งตะสิงยังไม่เสร็จนะคะ ก็เลยทำคลิปรอ กลับไปก็จะนึ่งข้าวนะคะ น่าจะไม่ทันใส่บาตรตอนพระท่านเดินขึ้นไปบิณฑบาต ก็จะลงไปใส่ที่วัด อ่า ลงไป ทำบุญที่วัดตอนเช้าเสร็จ ก็จะมาหยอดน้ำกรดก่อน หยอดน้ำกรดเสร็จ ก็ถึงจะขึ้นถ้ำนะคะ ขึ้นไปวัด ขึ้นไปบนวัดถ้ำผาแอก ก็คงจะเป็นบ่ายๆนะคะ กะว่าจะขึ้นไปช่วง เที่ยงเที่ยงแต่ไม่น่าจะทัน เราขึ้นมาจากวัดก็ประมาณเก้าโมง สิบโมง แล้วก็มาหยอดน้ำกรด หยอดน้ำกรดก็เสร็จประมาณเที่ยงนะคะ ก็คงประมาณบ่ายโมงกว่าจะได้ขึ้นไป ขึ้นไปบนบนวัดถ้ำผาแอก อยากจะไปขอพรอะไรหลายๆอย่างนะคะ คือตัวแม่แหลมเองก็มีความไม่สบายใจในหลายๆเรื่องเหมือนกันนะคะ ที่ผ่านมาเรา ไม่รู้อะไรนะมันก็มีนะคะมันก็มีแต่ไม่ใช่เรื่องราวในครอบครัวหรอกค่ะ อย่างที่แม่แหลมเคยบอกครอบครัวของแม่แหลมนี่ค่อนข้างไม่ค่อยมีปัญหา กับตาสิงห์แม่แหลมก็ไม่เคยมีปัญหา จะเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันทั้งคู่นะคะมีเหตุมีผลด้วยกันทั้งคู่เราก็เลยจะไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลย กับแพมก็มีปัญหาแค่หาเงินส่งแพมเรียนแค่นั้นนะคะนอกนั้นเราก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วก็ไว้ใจ ในตัวลูกนะคะว่าเขาจะตั้งใจเรียน ก็ไม่มีอะไรแต่มันก็มีหลายๆเรื่องที่ทำให้เรารู้สึก รู้สึกไม่สบายใจนะคะก็เลย เวลาแม่แหลมรู้สึกไม่สบายใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรเราก็จะคิดถึงแต่ คิดถึงแต่บนวัดถ้ำผาแอกนะคะไม่ไม่รู้เป็นอะไร ถ้าใครแบบมีความทุกข์อย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ถ้าอยากพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่แหลมก็จะแนะนำ ให้ขอพรจากถ้ำผาแอก น่าจะด้วยความที่เราเคารพศรัทธาเนาะ แต่สิงห์น่าจะเสร็จแล้วนะคะ เป็นมันที่ยังไม่ได้ถอน นี่ค่ะ งามอยู่ค่ะงามอยู่พอใช้ได้อยู่ นี่ค่ะ ต้นนี้จะเป็นพระเอกเลยได้นี่ต้นนี้นะ พระเอกนี่ก็คือนี่ค่ะดูดูดูเขาหยด ถ้าได้แบบนี้ทุกต้นนี่โอ้ พระเจ้าเลยนะคะ แต่ว่ามีอยู่ต้นเดียวนะคะที่ออกเยอะออกเยอะกว่าเพื่อน นี่มาถึงมุมนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ยังอยู่กับแม่แหลมแล้วก็ให้กำลังใจ แม่แหลมนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ